เอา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  เออเออเออ เออเออเออ
ระวังระวังระวัง แม่กูตีเข้ามา
เอาปีเลยบอกเขาเจ้าปี
อูเจ้ามันทำโดนลูกเหรอ อูปีเลย เจ็บเลย เจ็บเลยลูก อุ้ยเป็นไรไหม อุ้ยปีเลย นั่น ขาหักเลย กัดพ่อมึงขาหักเลย อุ้ยเจ็บเจ็บใช่ไหม มันเจ็บใช่ไหมอุ้ยเจ็บ นั่นมันเจ็บ
อู้เลือ
อุ้ย เลือดออก เลือดเจ้าออก นะ เลือดออก เลือดหมาเลือดกูวะ
นี่นี่นี่เลือดม้าเลือดเลือดบอกเขาเจ้าอยู่ตีมือ
เอามาแม่นเฮ้ยกูเลือดออก บ้าพี่ถือกัด โอ้มาแมน
แม่นอยู่บ่บ่แม่นเลือดนี่อยู่ตีนมือมันนี่อยู่มือจับอยู่นี่
เนี่ย โอ้มันกัดถึงเล็บบอกเขาเจ้า โอ้เจ็บ มันเจ็บเลย
หายายงเลยยายงอยู่ไสยายงอยู่หลังบ้าน
โอ้เจ็บเลยเบิ้งนะเบิ้งขามัน ตู่ไล่เด้ ไปกัดเขาได้ไง พ่อมันนะเนี่ย ทำอย่างนี้แม่งก็เจ๊งไปสิงเลยดิวะ เจ็บไหมลูกเจ็บไหมไหนขอดูขาหน่อย ขอดู ป้าเบิ่งพี่น้องมันกัดบุนะ อย่าเลียลูกอย่าเลีย ไปหายายมา ไปหายายเร็วๆเร็วๆเร็วมันจะเป็นแผลอักเสบ
อุ้ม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 
เจ็บ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว แม่ แม่ บักเจ้าถือกัด
โอ้ ยายง
บักเจ้าถือกัด มึงขามัน มึงขามัน กูน่ะเลือดเต็มเลย
มี เล็บมันดอกเว้ย
กูน่ะกูเจ็บไหมลูก เจ็บนะ เอา เอาแอลกอฮอล์มา เอเอ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ
มันรำคาญพี่แบงค์แล้วมันลามงลงมาหัน
เอเอ ไม่เจ็บนะลูกนะแค่นี้ไม่เจ็บนะเมื่อกี้พ่อจุกกว่านะ เอ เอ อะฮึบไปลูกฮึบอย่ามอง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  มันน่าตัว อย่ามองอย่ามองมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ โอ้ เอเอ
อิหยังนี่ เป็นห้อยบาท
ฮะ
บาดแล้วหั่นน่ะก็ได้
แลนลมวะ ลงแรงโพด